เกียร์สี่
เนี่ยถ้าลุงแค่เบรกปุ๊บแล้วก็ทำปุ๊บเกียร์ศูนย์ลุงปล่อยได้เลย ไม่ต้องนานขนาดนี้เลย
เชี่ยโคตรมันอ่ะไอ้เชี่ยมันมันมากอ่ะชอบอ่ะชอบเอ็กขอเหอะได้ปะไอ้เชี่ยแฟมควรมีแบบนี้ได้ปะ
มาเข้ามาแล้วลุง
กำลังเข้า
ลุงติดคิวไหมน่ะ ไม่ติดหรอกมั้ง
ไม่ รู้ว่าดูกันเชี่ยแต่มันเท่อะ double คง double clutch เบรก boost อะแล้วมันเฟี้ยวอะ
ใช่ครับใช่ ผมว่ามัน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 เล่นตอนแรกอะถ้าเป็นเมืองลุงอะผมทำไได้
ใครมันเป็นคนคิด double clutch วะ
ผมผมไม่รู้ครับ อันนั้นไม่รู้มันมีมันมีสองแบบครับ double clutch แบบแบบเร็วกับแบบช้ากับคนยังไม่เป็น
แบบช้าคืออะไรอะ
แบบช้าก็คือ เกียร์สามเกียร์สามครับแล้วค่อยๆให้มันเหลือเกียร์ศูนย์แล้วปล่อย แต่ถ้าเร็วก็คือเลี้ยวปุ๊บต่อได้เลยเลี้ยวปุ๊บต่อได้เลย
อ๋อเลี้ยวปุ๊บก็คือแค่กด S กับ spacebar แล้วก็พุ่ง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 อะนะ
ใช่ครับใช่ครับ ต้องมานั่งฝึกทำตอนแรกกันทำไม่เป็น
แล้วมอไซค์ทำได้ปะตอน
<laughs> ไม่ได้ครับลุง ได้แค่น่าจะเป็นรถแบบนี้ครับนี่คันเดียวกันแท็กคันเดียวกัน เข้าได้ไหมลุงติดคิว
กำลังกำลังเข้าเข้าได้เข้าได้เข้าได้ เออนายกกูมันเป็นโรคจริงไอ้เหี้ยเห็นรถแรงไม่ได้ไง มันจะแก้เว้ยนายกประเทศกูอะไม่รู้เป็นโรคเหี้ยอะไร ถ้าสมมติมึงขับรถแรงเกินรถมึงอะมึงซื้อประมูลมาใช่ป่ะรถมึงแรงเกินก็จะปรับมึงทันทีแหละ
ใช่ครับ
เสียไม่ได้
ดึงพี่ได้ปะ
ผมไม่มียศลุงอยู่ไหนผมไปรับ
เอออยู่
ต้อนรับเข้าสู่
อยู่ตรงกลางเลยอะเขาหน่วยอะ
ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
แล้วรถสิบล้อมัน double clutch ได้ปะ
รถสิบล้อไหนลุงมันมีเหรอ
เนี่ยรถ รถสองร้อย
อ๋อห้าร้อยโล
โล เออ
ห้าร้อยโลไม่ไม่รู้ครับ น่าจะได้ครับได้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 ครับ โอ้ย
มันทำยังไงวะรถมันก็อยู่กับที่เดี๋ยวเวลามันต้องปล่อยก่อนป่ะหรือว่ายังไงอะปล่อยแล้วก็ขับปอตอส
อ่ากดต้องกด W พอปนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกมันมันนึกภาพไม่ออก ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันครับ ผมทำไม่เป็นเลย double clutch อะแค่ขับเฉย
ลุงกด W ให้รถไหลไปนิดนึงแล้วเพิ่ม S Space Bar ให้ขึ้นเสียงโทโบอ๋อ ก็คือปล่อย W ก่อนนิดนึง
ๆลงนะผมมาละอ่ะลุงลองขับ
อ่ะ
ไปขับในเมืองอ่ะ อ่ะลุงเลขอะไรเอากล่องไปด้วย เลขอะไรครับ
เลข เก้าห้าหก เราต้องคุยในเกมไปแต่โดนใบปะ
อ๋อไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรไม่ได้มีตอรี่อนุญาตให้ลุงนี่แหละไม่เป็นไรหรอก
ปล่อย W ปล่อยกด W กดปล่อยกด W ก่อนใช่ไหม
<coughs> กด อ่าถ้าถ้ารถจอดอย่างนี้ทำไม่ได้ ลุงต้องเป็นเกียร์สามก่อนเดี๋ยวผมดูก่อน
อ๋อเกียร์สาม
ตีมลุงก่อน ใช่ครับต้องเป็นเกียร์สามก่อน
เนี่ยมันก็จอดนิ่งเดี๋ย
อ่าลุงลุงไปลงไปข้างล่างก่อน ลงไปตรงไปเอาขวาเอาขวาครับ อ่าเนี่ยลุงพอพอพอมันต้องเหลือเกียร์สามอ่ะ
อ่าเกียร์สาม
อ่าเกียร์สามกด ดับเบิลยู เอส ค้างไว้กดนะ
กด W S ค้างไว้อ่าหนึ่งเกียร์สามอุ้ย เอ้ยเมื่อกี้พุ่งละเอาเกียร์สาม
เอาไปเอาไปเอาไปขับไปเรื่อยๆก่อนขับขับธรรมดาก่อนลุงขับขับธรรมดานิดหน่อยอ่ะ ไม่ไม่ใช่อย่างนี้ลุงขับธรรมดาขับขับ
อ่ะมึงมึงมึงทำเลยมึงทำก่อนเลยมึงลองทำก่อนเลย
อ่าเนี่ยนี่นี่นี่ อันนี้แบบช้าสำหรับแบบทำใหม่ๆผมก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
อ่ะ
อ่ะเนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเกียร์สามกด ดับเบิลยู เอส ค้างไว้
เกียร์แป๊บนึงเกียร์สามกด W S ค้างไว้อ่ะ อ๋อ
ใช่ครับ พอขับพอกด W ค้างไว้ฮะให้มันถึงเกียร์สามอ่ะลุงอ่ะสมมติ W ขับได้เฉยใช่ไหมพอถึงเกียร์สามปุ๊บให้กด
อ่ะ
S W S กดตัว S แล้วกด Shift กับเอ้ยไม่ใช่ spacebar กับ Shift เอ้ย spacebar กับ S พร้อมกัน เนี่ย spacebar กับ S พร้อมกันอ่ะเกียร์สามปุ๊บกด
อ่ะ
spacebar กับ S พร้อมกันเลยเนี่ยให้มันนิ่งๆอ่ะ
อ่าให้มันนิ่งอ๋อก็คือมันจะขึ้น
พอเกียร์สิบแล้วก็ปล่อยเหลือแค่
อ๋อ
W
โอเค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 
ขอโทษครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เนี่ยขับไปพอ เกียร์สามอ่ะอยู่เฉยๆก่อนอ่ะขับไปเรื่อยๆเกียร์สาม
อ่า อ่า
เอาใหม่อันนี้เกียร์สี่ไม่น่าได้น่าจะเกียร์สามเนี่ย
อ่าเกียร์สามแล้วก็รอมันเหลือศูนย์เหรอ
S ใช่แล้วก็ปล่อยพร้อมสองปุ่มพร้อมกันแล้วก็เหลือแค่ W ครับแค่นั้นเอง
คือปล่อยที่อะไรวะปล่อยปล่อยปล่อยอะไรนะ
ปล่อย S กับ S S กับ
อ๋อ
spacebar ครับ
อ๋อปล่อย X กับ spacebar โอเค
จำง่ายๆเลยลุงแค่แค่ถ้าถึงเกียร์สามให้ให้ลุงอ่ะใช้นิ้วสองนิ้วอ่ะ
get ละ อ่ะ แล้วทำไมเกียร์สี่เกียร์ห้าทำไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ว่าส่วนใหญ่เขาบอกเกียร์สามผมก็ฟังเขามาอีกทีอ่ะผมไม่เคยทำ
ไหนขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อย
อ่าดูครับ ซ่อมก่อนลุง กินข้าวด้วยนะลุงเป็นห่วง
โอเค
ลุงลุงน่าจะยังไม่ได้กินข้าว
มันกินได้เลยป่ะตอนซ่อมรถอยู่อะ
อ่าน่าน่าจะได้ครับน่าจะได้ ขึ้นได้เลยลุง
เกียร์สาม เกียร์สาม แป๊บนึงมันต้องพร้อมกันเลยใช่ไหมกดอะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ อันนี้ไม่ได้ลุง
อ่ะได้แล้วเนี่ย
ปล่อยไป นั่นแหละ
โอ้ เฮีย
ลุงลองฝึกไปเรื่อยดูเดี๋ยวก็เป็นเอาเอาเอาแค่ตรงนี้ก่อนทีละอย่าง
เราต้องมองเกียร์เนี่ยใช่ปะ
ใช่ครับมองเกียร์
ไม่ได้ เฮ้ยมันก็ดูพุ่งอยู่นะ
ใช่ครับใช่ใช่มันก็ลุงก็ลองดูเกียร์สามเกียร์อะไรก็ได้ครับลองลองดูผมก็ไม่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 คิดเหมือนกัน เนี่ยหาทางตรงข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปทางแลนเนี่ย อ่า
เกียร์หกได้ไหมขอลองหกเลย
ไปอ่ะ
ก็ได้หมดนะ
อ่านั่นแหละครับก็มันก็นั่นแหละแสดงว่าได้ทุกเกียร์ผมไม่เคยลองไงลุง แค่นั้นนะครับ โอ้โห เนี่ยถ้าถ้าลุงก็ลุงเลี้ยวลุงก็ทำดีๆอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งมันว่ะ ไอ้เชี่ย
ใช่ใช่ครับ
แต่ต้องให้มันรถจอดอยู่นิ่งใช่ไหม
ใช่ครับรถต้องจอดอยู่นิ่งนิ้วต้องเร็ว ปล่อยเลยครับเนี่ยแค่นั้นเองแค่นั้นนะครับ เป็นเร็วด้วยแต่ก่อนผมก็ไม่เป็น ผมกว่าจะได้อะนาน
ต้องนิ่งใช่ไหม
ใช่ครับปล่อยเลย
ต้องเหลือต้องเหลือไม่ต้องเหลือก็ได้ปะ
เหลือครับลุงมันต้องเหลือไม่เหลือไม่ได้ไม่เหลือมันจะฝืด ยังไงมันก็ต้องเหลือศูนย์นะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เกียร์เจ็ด
ไหนลองไม่เหลือเลย ไม่เหลือก็ได้ป่าวเนี่ย
มัน อันนี้เหลือศูนย์แล้ว แต่เขาบอกมันกินน้ำมันเติมบ่อยแต่ก็ยอมอ่ะ
อืม
ให้รถไม่อืด แต่ปล่อยเลยครับ นั่นเองก็ได้ละ โอ้ลุงทำเป็นเร็ววะเนี่ย
โอ้โห เฮียอย่างมันว่ะ เฮียอย่างมันอ่ะ
แต่เมืองลุงทำไม่ได้
ใช่ไง เฮียโคตรมันอ่ะ
มันครับมันมันตตตอนก่อนทำไม่เป็นผมก็มา ทำอย่างเงี้ยเป็นแล้วก็ติด เพื่อนมันก็มาล้อผมไอ้คิงว่า มึงอยู่บนเขามึงแล้วมึงจะ double clutch ทำไม
อ๋อมันก็ไม่แรงมันแรงขึ้นแหละเดี๋ยวลองจอดอยู่เฉยๆดิตะกี้เนี่ยพี่พี่ไม่ต้องรอมันเหลือศูนย์นะอ๋อรถมันแรงอยู่แล้ว อ๋อรถมันพุ่งอยู่แล้วเว้ยอ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจละ เข้าใจละรถมันพุ่งอยู่แล้วมันพุ่งขนาดนี้เหรอวะ
มันมันไม่พุ่งคุณลุงมันไม่พุ่ง
เดี๋ยวลองขับธรรมดานะ
ลุงลองขับดูดิดิฮะเห็นปะ
เออว่ะ เฮ้ยตะกี้นี่กูทำได้ทุกตรงเลย
มันเป็นเหมือนรถแข่ง อะไรอะ
เนี่ยกูปล่อยนะเนี่ยมันก็ยังแรงอยู่นะเห็นไหมเห็นปะ มันก็ทำได้ดิตอนเลี้ยวปุ๊บพี่ก็ปล่อยปล่อยแตะปล่อยแตะปล่อยแตะ
ใช่ใช่ครับ มันใช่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 ปล่อยแต่ปล่อยแต่เอา
แต่อันเนี้ยมันมันมันดับ
มัน
double clutch ไม่สุด
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าถ้าใช้เวลานานขึ้นมันมันจะสุดกว่ามันจะแรงกว่าแต่ถ้าเราเร่งเร่งแค่นิดเดียวมันจะมันจะช้ากว่าแต่มันก็มันก็แรง
ถูก ใช่ครับใช่รถจะพังก็แรงเหมือนกันครับถ้าทำเป็นคันแล้วอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ปล่อยปล่อยแบบว่ารีบปล่อยนะอ่ะมันมันก็แรงแต่มันยังช้าอยู่
ใช่ครับใช่ใช่ มันมันไม่สุดครับมันไม่สุด
อ่ะมันไม่สุดถ้าเกียร์สามอ่ะคือคือจะ warp เลย
ใช่ครับใช่ใช่
เข้าใจละ
แต่ double clutch บ่อยมันมันมันทำให้อีกฝั่งตรงข้ามมา crash
เอาเหรอ
มันก็มันกระชากไงครับ ผมเคย double clutch บ่อยๆแล้วมันชอบ crash มันมันมันมีส่วน
อ๋อนี่ไม่ได้ ต้องกดพร้อมกันจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่ลองกด S ค้างดิกดกด S กด W ค้างแล้วก็ รอแตะ มันต้องอ๋อมันเฮ้ยก็ได้นี่หว่ากด W อยู่ก็ยังได้อะ
ผมไม่เคยทำอ่ะลุงลองฝึกดูก็ได้ผมไม่เคยทำผมทำแค่เป็นแบบนั้น
อันนี้ double clutch ไหมเมื่อกี้นะ
double clutch ใช่ครับ double clutch
อ้าว เอาแสดงว่าอย่างนี้ไม่ต้องกด S ก็ได้ดิ
ลุงกดยังไงอ่ะ
เมื่อกี้นี้พี่พี่ไม่ได้กด S อะพี่กดแค่ W แต่กับ space bar อย่างเดียวอะแล้วก็ปล่อย space bar
อันนั้นอันนั้นไม่รู้อ่ะลุง ได้เหรอผมไม่เคยอ่ะ
เนี่ยพี่ลองดูเนี่ย เนี่ยพี่กด W กับ space bar ใช่ป่ะรอรถอยู่นิ่งปุ๊บแล้วก็ปล่อย
เอาไป
อ๋อไม่ได้ ได้ช้า
ใช่ครับ
แต่ถ้า S มันจะแตะไว
โอ้โห ลุงเด้งลุงลุงลุงกดไอ้นี่เป็นไหมไอ้เวลาเด้งเนินแล้วกด S ให้มันแรงๆอ่ะ
ได้ได้เป็นเป็นเป็น
อ๋ออันนั้นเป็น ชิวๆแล้วครับ โกงครับเล่นในเมืองก็โกงละ
เฮียอ๋ออ๋อ อ๋อแต่มันมีรถรถมันเฮิร์ตด้วยเหรอหมายถึงว่าว่าถ้าใช้บ่อยๆรถมันจะพังหรือว่ากูชนเยอะวะ
ชนครับชนชนชนครับ มันกินแค่น้ำมันครับถ้าทำบ่อยๆมันกินแค่น้ำมัน
อืม
ลุงปรับเอาไว้เหรอที่นู่นอ่ะ
ปรับแล้วใช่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 มันมันกด
ที่แฟมอ่ะ
S ค้างแบบนี้ไม่ได้เนี่ยอย่างอย่างที่เนี่ยอ่ะพี่กดอ่ะเนี่ยพี่กด S กับ W ใช่ไหม
อ่ะ
แต่อ่ะถ้าเป็นที่แฟมกด S กับ W ประมาณสักห้าวิรถจะเหลือยี่สิบวิ่งได้ยี่สิบตลอดทางเลย
อ๋อ เลยปรับทำไม่ได้ ปล่อยเลยลุง
เดี๋ยวขอลอง
นานไปอ่ะ
โอ้ยอันนี้เกียร์เจ็ดนะเว้ย
แค่เกียร์แค่แค่แค่เกียร์ศูนย์ก็ลุงก็มันมันเนี่ยเนี่ยถ้าลุงแค่เบรกปุ๊บแล้วก็ทำปุ๊บเกียร์ศูนย์ลุงปล่อยได้เลยไม่ต้องนานขนาดนี้เลย
อันนี้เกียร์สี่
เนี่ยเกียร์ศูนย์ปล่อยเลยครับ เนี่ยเลี้ยวเลี้ยวลองเลี้ยวดู แล้วเลี้ยวลองลุงก็ลองทำดู ปล่อยได้เลยอ่ะ
เฮ้ยโคตรมันเลยว่ะ
ผมยังติดเลย
อ๋อพี่มีวิธีทำง่ายกว่านี้แล้วเว้ย คือไม่ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องยก
อืม
W แค่ S กับ
กด
space bar ค้างปุ๊บแล้วก็เลี้ยวได้เลยถ้ายก W มันจะขับรถไม่ค่อยได้เนี่ยอันนี้อันนี้ได้ปะเนี่ยอ่าได้
ปล่อยลง ได้ ปล่อยเลยลุง เนี่ยอย่างโกงอ่ะ คนทำเป็นมันก็มันก็เซียน
อ๋อโอเคโอเคโอเคคือไม่ต้องยก W เลยถ้าสมมติถ้ายกถ้ายก W ยก W ใช่ป่ะอ่ะสมมติผมยกปุ๊บแล้วกด
อืม
X เนี่ยเห็นไหมมันจะเลี้ยวได้แค่นี้เห็นปะ
อ่าครับ
แต่ถ้าพี่กด S ปุ๊บเนี่ยพี่กดปุ๊บแล้วก็พี่เลี้ยวปุ๊บมันก็จะได้เลย
อ่า
เนี่ยกด X กับ space bar พร้อมกันเนี่ยนะเข้าโค้งมาแล้วก็ใส่ต่อ
แล้วแต่คนถนัด
อ๋อพี่ถนัดแบบนี้เลย
ได้ครับลุงถ้าตอนแข่งอ่ะถ้าตอนแข่งลุงก็ทำได้
เชื่อโคตรมันอ่ะ
เมืองเขาก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะลุงเมืองไง แอล เค อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ลุงก็
ถ้าโอ้ยง่ายอันนี้ทำง่ายทำฝึกแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
เอาไปใช้ ลุงไวจัด
เฮ้ยไฟแล้วต่อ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 ไฟแล้วไฟแล้วไฟแล้ว
นะครับลุงตมนี่เลยเนาะ ตมเลยไหม
ไม่พี่พี่พี่ขอรถพี่ขอรถพี่ขอรถขอพี่ขอรถ
อ่า อ่าลุง ได้ครับอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ลุงแป๊บนึงนะ
พี่จะมาเล่น
อ่ะเปิดละลุงลองขึ้น
พี่ขอรถพี่ขอรถโอเคโอเค
ได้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 ใช้เลยลุง เป็นอาทาก่อน มีอะไรปกด้วยลุงเด้อ
ได้น้องโอเค ไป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  เชี่ยโคตรมันอ่ะไอ้เชี่ยมันมันมากอ่ะชอบอ่ะชอบเอ็กขอเหอะได้ปะ ไอ้เชี่ยแฟมควรมีแบบนี้ได้ปะขอเออพีทเอ็กขอลองได้ไหมน้อง
แต่รถเราจะพังแล้วนะพี่
เอาเอา S กับ W ออกได้ไหม ขอเหอะนะ ขอได้ไหม